ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 22 จังหวัด คืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันพุธที่ 6 เมษายนในช่วงเย็นนะครับ โดย 22 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก ลำพูน ลำปาง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ฝนตกหนักในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ส่วนภาคเหนือจะมีฝน 30% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วน ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อย ตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับ เนื่องจากอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมภาคใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากต่อไปอีก 1-2 วัน ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง อุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสาน ขอให้ระวังและรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และในช่วงนี้นะครับ จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ